นี้ลมแรงมากๆนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาคือหิมะตกหนักมากนะคะ จน
แต่ดูคนตุรกีนะคะแต่งตัว
น่าจะสี่องศาสามองศาประมาณนี้
ร้านขายของเล่นจิปาถะนะคะ ของชำ
จริงๆเป็นเมืองเล็กที่มีของครบครันนะ อาจจะเป็นไปรษณีย์ของตุรกีนะคะ
คนหลงนะคะ จากหิมะอยู่ เขาน่าจะจอดมานานหรือว่าจอดอยู่บนภูเขาอะดูสิ
Глаза не могу открывать.
<laughs>
Это
Домой!
да не погода, что выбрать.
А, солнце. Да, все говорят, что когда солнце есть, холодно.
Погода.
А, это правильно. Солнце есть, ветер есть. Когда снег нет, ветер нету. Боже мой.
Эй,
ฮะ
дождь ты делаешь такой, когда дождь принимал уже? После дождь не такой уже.
โอ๊ตนะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J อีกครั้งนะคะ โอ้ทุกคนสภาพผมเจแย่มาก ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ลมแรงมากๆนะคะ เอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูหนาวของตุรกีนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาคือหิมะตกหนักมากนะคะ จนตุรกีเนี่ยมีข่าวเรื่องหิมะขัดขวางการเดินทางการจราจรนะคะ หลาย ๆ เมืองเลยในตุรกีนะ วันนี้นะคะก็เป็น <laughs> วันแรกในรอบสัปดาห์นะที่มีแสงแดดนะคะ เจกับคุณหมอก็เลยต้องออกมาทำธุระกันนะไม่งั้นคือประมาณสองสามวันนี้ก็คือฝนจะตกฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ก็จะไม่อยากออกมานะเพราะว่ามันจะเฉอะแฉะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ออกมาคือมีแสงแดดและลมแรงมากๆหนาวมากๆเลยนะ ก็ออกมาถือโอกาสพาทุกคนนะคะ มาเดินดูเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะ เมืองที่ชื่อว่าฮอปพานะคะ เป็นเมืองชายแดนตุรกีจอร์เจียนะคะ ก็เป็นชายแดนทางว่างทางด้านขวามือนะของประเทศตุรกีนะคะ ถ้าเกิดทุกคนดูจากแบบโอเค หนาวมากๆเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะคะ จะพาไปดูเมืองเล็กๆที่นี่กันค่ะ
นี่นะคะก็จะมีร้านขาย ของเล่นนะคะ ก็ยังมีร้านแบบนี้อยู่นะ ร้านขายของเล่นจิปาถะนะคะ ของชำต่างๆ นี่ก็ Western Union ก็มีนะว่าไป ตรงแถบนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบคนที่ ขับรถบรรทุกเนาะเขาเรียกว่าอะไรพวกขนส่งอะโลจิสติกต่างๆนะคะ ก็จะต้องมาทำเอกสารเอกสารนะคะ แล้วเขาก็จะมีธุรกิจการรับเงินส่งเงินแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเห็นพวก เอ่อ Western Union นะ หรือบริษัท เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บริษัทรับฝากเงิน รับส่งเงินนะคะ ที่เก็บค่าคอมมิชชั่นเนอะ อยู่ตรงนี้หลายๆบริษัทเลยนะ ทั้งที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ หนาวมาก โอ้ไม่ได้เตรียมตัวว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะ เห็นแดดออกมาแรง สว่างโล่แต่เราก็ไม่ดูทิศทางลมนะคะ ออกมาปุ๊บเนี่ย สั่นสะท้านเลย หญิงไทยอย่างเรานะคะ ก็แต่งตัว แบบกันหนาวระดับนึงแหละปกระดับปกติแหละ แต่ดูคนตุรกีนะคะ แต่งตัว หนาวนำไปแล้วจ้า หนาวกว่าเจก็คุณหมอนี่นะคะ งงมาก นี่ ตรงนี้จะเป็นกลางเมืองนะคะ ของเมืองฮกท่านะ เมืองฮกท่าก็จะเป็นเหมือนอำเภอ อำเภอหนึ่งนะคะ เขตหนึ่งเนี่ยของจังหวัดอาร์ตวินนะคะ ก็ เป็นเมืองเล็กๆนะ แต่ว่าเป็นเมืองที่ไม่หลับไหลนะ ไม่ใช่แบบต่างจังหวัดแบบเหงาๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นเมืองติดชายแดนนั่นแหละ มันก็จะมีเอ่อ ความคึกคักของ ของธุรกิจโลจิสติกนะอย่างว่า แล้วก็ผู้คนแถบนี้นะคะ ก็จะมีแบบ นานาชาติอยู่เหมือนกัน ก็จะมีพวกชาวจอร์เจียชาวอาร์เมเนียมาด้วยนะคะ เขาก็จะเข้ามาซื้อของส่งของ แถบๆนี้อยู่บ้างนะคะ เห็นปะปาย นี่แถวนี้นะคะ ด้านล่างนะก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพวกคอนโดแฟลตอพาร์ตเมนต์มากมายนะคะแถวนี้ก็เป็นแหล่งทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็แหล่ง business ของเมืองนี้เลยนะ อากาศหนาวแล้วนะคะ หนาวแบบวันนี้หนาวประมาณเลขตัวเดียวนะคะ น่าจะสี่องศาสามองศาประมาณนี้ เนี่ยก็ยังมี ควันหลงนะคะ จากหิมะอยู่ ก็คือเมื่อวานหิมะตกแบบตกหนักมากๆนะ แต่ว่าอุณหภูมิมันก็ไม่ได้ติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นหิมะตกมาเนี่ยมันก็ละลาย
โดมิโนพิซซ่ากำลังจะมา เนี่ยค่ะก็คือเป็นร้านตัดผมนะคะ ร้านทำผมของสตรี ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาจะบัง จะปิดด้วยแบบว่าเออแบบรูปภาพผู้หญิงนะคะ จะบังไม่ให้เห็นข้างในร้านนะคะ แต่บางร้านก็ open นะ บางร้านก็เปิดแล้วแต่สไตล์ นะคะ ผู้คนแถวนี้นะ เสื้อกันหนาวก็จะเป็นสีเข้มๆนะคะ เหมือนทางยุโรปนั่นแหละ ยุโรปก็ส่วนใหญ่เสื้อกันหนาวจะสีเข้มจะไม่ค่อยเห็นแบบเสื้อกันหนาวสีสันสดใสเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รถยนต์ จอดกันข้างทางแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นร้านขายดอกไม้ต้นไม้ปุ๋ยดินหญ้านะคะ รับจัดดอกไม้ด้วยเจ๊ก็เคยมาซื้อดอกไม้ที่นี่นะคะ นี่จะเป็นแบงค์ ร้านขายพรมขายผ้านะคะ ก็มีนะร้านขายเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเลยค่ะ จริงๆเป็นเมืองเล็กที่มีของครบครันนะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเออมีหลาย <coughs> อาจจะไม่ได้แบบว่ามีหลายๆซอยนะคะ หรือว่าหลายๆแบรนด์หลายๆร้านให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าเจสังเกตว่าคือมีครบครันแหละ มีทุกอย่างที่เราต้องการนะ อันนี้จะเป็นปต พี ที ที นะคะ ก็ไปรษณีย์นะ เป็นไปรษณีย์ของตุรกีนะคะ ไปรษณีย์ที่นี่ก็รับส่งของส่งเงินนะ ทำหลายๆอย่างเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นบีมนะคะ บีมนี่คือเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ ราคาถูกนะคะ เจรู้สึกว่าเป็นราคาถูกที่สุดในบรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆแบรนด์ของตุรกี อันนี้เป็นมิกรอสนะคะ มิกรอส M M หนึ่งเดียว M อันเดียวนะคะ ก็จะเล็กๆหน่อย มิกรอสเนี่ยเขามีรถสีส้มๆนะ บริการส่งถึงบ้านเลย ชอบมาก ขี้เกียจแบกนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายปลาเนาะ เอส ดู ดี ดิ ร้านขายปลาก็
เดินอยู่มาเจอรถคันนี้นะคะทุกคน เขาน่าจะจอดมานานหรือว่าจอดอยู่บนภูเขาอะดูสิ มีหิมะมาด้วย เออ ก็แปลกๆดีนะคะ Ты что сказал?